สวัสดีค่ะ ยินดีต้อนรับเข้าสู่ RL Channel นะคะ วันนี้นะคะจาก็จะมี กุหลาบสวยๆวางบนหัวใจค่ะ หวังว่าเพื่อนๆทุกคนคงจะชอบนะคะ สวยมากเลยค่ะดอกนี้ ในส่วนของอุปกรณ์นะคะ ก็มีริบบิ้นนะคะ เราใช้ตราระฆังค่ะสำหรับวันนี้ ความยาวจะใช้อยู่ที่ 33 เซนติเมตรนะคะ เราจะมีริบบิ้นสีเหลืองค่ะ ที่ทำเป็นตัวกุหลาบนะคะ มีเหรียญมีแหนบ ไม้บรรทัดกรรไกรค่ะ ในส่วนของอุปกรณ์นะคะ นำเส้นหลักขึ้นมาเลยค่ะ ริบบิ้นนะคะ เราจะพับด้านใดด้านหนึ่งลงมา อยู่ที่ประมาณ 10 เซนติเมตรนะคะ นำเส้นหลัก มาคล้องด้วยเส้นที่2นะคะ นำเส้นที่3คล้องเส้นที่2ค่ะ เส้นที่4สอดเข้า ด้านบนนะคะของช่องเส้นที่1ค่ะ ดึงเส้นที่3ขึ้นมานะคะ ดึงผ่านจากช่องของเส้นที่ ช่องของเส้นที่4นะคะ ขั้นตอนนี้นำเหรียญมาวางเลยค่ะ ล็อกเหรียญนะคะ ด้วยวิธีการพับชายริบบิ้นด้านสั้นนะคะ ลงมาค่ะ พับวนค่ะ วนจากขวาไปซ้าย ด้านบนสุดซ้ายนะคะ สอดมาที่ช่องด้านบนขวาค่ะ ล็อกอีกครั้งนะคะ โดยการพับเส้นสั้นลงมาเหมือนเดิมค่ะ ขั้นตอนต่อไปนะคะ เริ่มที่เส้นนี้เลยค่ะ โค้งปลายริบบิ้นเข้ามานะ ทำทั้ง4เส้นเลยค่ะ เราก็จะได้เป็นกลวยอย่างนี้นะคะ เราจะยังดึงไม่กระชับนะคะ จัดกลวยให้เสมอกันนะคะ เพื่อความสวยงามของกลีบค่ะ เรียบร้อยแล้วนะคะ นำริบบิ้นเสริมค่ะ มาสอดเข้าที่ใต้เส้นหลักของสีขาวนะคะ เราสอดพอดีกระถานนะคะ สอดให้เข้าไปพอดีกระถาน อย่าให้เกินออกมานะคะ เสร็จเรียบร้อยแล้วหน้าตาจะเป็นอย่างนี้นะคะ เรามาเริ่มที่เส้นที่ขั้นตอนต่อไปค่ะ เริ่มที่เส้นนี้นะคะ 2 3 นำมาวาง ทับตั้งแต่ ข้างบนนะคะ ไล่ลงมาเรื่อยค่ะ จนถึงเส้นที่4นะคะ กดปลายเกสรลงไปเลยค่ะ กดปลายเกสรกุหลาบนะคะ ลงไปค่ะ เส้นสีเหลืองเราจะยังไม่ทำนะคะ เราจะทำเส้นสีขาวโดยการ โค้งปลายริบบิ้นลงมาค่ะ สอดเข้าที่ใต้ฐานนะคะ ดึงชายริบบิ้นโผล่ที่โผล่ด้านล่างนะคะ สีเหลืองเราจะยังไม่ทำนะ ทำสีขาวค่ะ เส้นต่อไปเลย ทำเหมือนกันทั้ง4เส้นเลยค่ะ ครบทั้ง4เส้นเลยนะคะ เราก็ใช้นิ้วโป้งด้านซ้ายมือค่ะ กดปลายเกสรนะคะ แล้วก็จะมาตัดริบบิ้นนะคะที่เกินออกมาค่ะ ตัดเส้นสั้นเลยนะ ต่อไปเราก็จะมา เริ่มต้นการทำ ริบบิ้นสีเหลืองนะคะ โดยพันรอบๆเกสรค่ะ อันนี้จะเป็น กลีบนอกนะคะ ถ้าริบบิ้นจะมีความยาวเราสามารถพันถึง พันรอบได้2รอบนะคะ แล้วแต่เพื่อนๆชอบค่ะ3เส้นนะคะเราจะใช้ที่นิ้วก้อยนะคะล็อกไว้ก่อนค่ะเราจะทำเส้นที่1ด้านบนสุดนะคะ ม้วนไปด้านหลังค่ะ สอดตามเส้นสีขาวลงมาเลยนะ ริบบิ้นโผล่ด้านล่างค่ะ ด้านล่างของสีขาวนะ เส้นที่2ค่ะ เส้นที่4เสร็จเรียบร้อยทั้ง4เส้นเราจะมาปรับกลีบดอกค่ะ เราจะทำให้ฟูก็ได้นะคะเพื่อความสวยงามหากแม้เรายังมี ริบบิ้นยังเหลืออยู่นะคะ ความยาวริบบิ้นยังเหลืออยู่ค่ะเราปรับได้นะคะ เราจะตัดชายริบบิ้นสีเหลืองออกนะคะ พลิกกับปลายแหลมๆค่ะไว้ด้านล่างนะคะ ขั้นตอนต่อไปค่ะเราจะเริ่มที่เส้นนี้นะคะของสีขาว สอดไปที่หน้ากรวยของกรวยนี้นะคะ แล้วแต่ความชอบนะคะ ความสั้นความยาวของตรงนี้ค่ะ โค้งของรูปหัวใจนะคะ แล้วแต่เพื่อนๆชอบค่ะ เส้นที่2ค่ะ เสร็จเรียบร้อยแล้วนะคะ เรามาล็อกด้านหลังเลยค่ะ ถ้าชายริบบิ้นเรายังเหลือยาวอยู่นะคะ เราล็อกได้รอบนึงนะคะ ฝากช่วยกันกดไลค์ กดแชร์ กด Subscribe ให้จาด้วยนะคะ เพื่อเป็นกำลังใจให้จาในการทำคลิปครั้งต่อไปค่ะ สวยงามไหมคะ สวยมากค่ะ หวังว่าทุกคนคงชอบนะคะ หากมีตรงไหนของวิดีโอที่เพื่อนๆไม่เข้าใจนะคะ กดย้อนกลับไปดูอีกครั้งนะคะ กดจุด stop และย้อนกลับไปดูอีกครั้งหนึ่งค่ะ สำหรับคลิปนี้นะคะ ไว้แค่นี้นะคะ เจอกันคลิปหน้าค่ะ ขอบคุณค่ะ